หลังจากโดนทัวร์ลงถล่มทลายค่ะ ล่าสุดเทศบาลนครเชียงใหม่รื้อแล้วดอกไม้สีดำงานยี่เป็ง หลังเกิดกระแสดราม่ากับการเปลี่ยนสีประติมากรรมสวนดอกไม้ บนเกาะกลางเชิงสะพานนวรัตน์ฝั่งตะวันตกกลางเมืองเชียงใหม่ จากเดิมค่ะที่มีดอกไม้สีสันสดใส ถูกพ่นสีดำทับเพื่อถวายความอาลัย ต่อการสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งหลายคนมองว่าไม่เหมาะสมแล้วก็ไม่ค่อยสวยงามค่ะ จนกลายเป็นกระแสวิจารณ์และก็แชร์ในสื่อสังคมออนไลน์ ล่าสุดค่ะ เมื่อเวลา สองทุ่มของเมื่อวานนี้ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้าหน้าที่เทศบาลนครเชียงใหม่เร่งรื้อดอกไม้สีดำดังกล่าวแล้วค่ะ นำไปปรับปรุงและก็ตกแต่งใหม่ พร้อมใช้รถบรรทุกเคลื่อนย้ายออกไป ด้านนายอัศนี บูรณุปกรณ์ นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ชี้แจงว่าทางเทศบาลรับฟังทุกความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากประชาชนค่ะ เกี่ยวกับการปรับรูปแบบซุ้มไฟและการตกแต่งเมืองในช่วงงานประเพณียี่เป็งเชียงใหม่ปีนี้ โดยมีแนวคิดหลักคือ สายธารแห่งพระเมตตา ไหว้สาพระพันปีหลวง ถวยราชทั้งปวงล้วนสดุดี ภักดีสถิตในใจนิรันดร์ทางเทศบาลเขาค่ะก็รับทราบกระแสความห่วงใยจากประชาชนหลายภาคส่วน เกี่ยวกับความสวยงามและเอกลักษณ์วัฒนธรรมล้านนา จึงได้จัดประชุมร่วมกับคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อทบทวนแนวทางการออกแบบ และตกแต่งเมืองให้เหมาะสมยิ่งขึ้นค่ะ ขณะนี้อยู่ระหว่างการปรับปรุงรูปแบบ และสีสันของซุ้มไฟและโคมประดับ ให้สะท้อนเอกลักษณ์ล้านนา และสมพระเกียรติ พร้อมปรับบรรยากาศให้เหมาะสมกับช่วงการถวายความอาลัย การปรับปรุงจะแล้วเสร็จและนำมาติดตั้งทันก่อนพิธีเปิดงานประเพณียี่เป็งเชียงใหม่ปีนี้ค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN